ก็
ก็กราบเรียนทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเลยนะครับกับเกม Minecraft นะครับผม
ตอนนี้ นะ ก็ ผมก็จะสร้าง
ก็ EP นี้ผมก็จะมาสร้าง
จะเป็นการสร้าง
ประตู DN นะครับผม
ผม
ผมมีของพร้อมกันแล้วเรียบร้อยนะครับ ข้อของที่ผมเตรียมไว้ก็
อันนี้
มีเขาเรียกว่า
กับ
ก็คือ
เออ
บล็อก obsidian นะครับ แล้วก็ ไฟแช็กเอาง่ายๆแล้วกันนะครับผมมีของพร้อมแล้ว
ผมมี เขาเรียกว่า obsidian กับ
แล้วก็
แช็กนะครับผม
ผมกลัวว่า
คิดว่าผมจะสร้างตรงนี้
คลิปอาจจะสั้นเกินไป
นะ
ผมก็เลย
ปัญหา
หาของตกแต่งดีกว่านะครับ
จะ
ก็ตอนนี้ผมก็หาพื้นที่กำลังหาพื้นที่สร้างประตูเอ็นนะครับ
ดีวะ
ผมคิดว่าจะสร้างข้างบ้านดีไหม ก็ไม่เอาดีกว่า ผมเลยก็คิดว่าไปสร้างข้างๆฟาร์มซอมบี้ดีกว่านะครับ เพราะว่า มันรวดเร็วนะครับ ทันใจด้วย โอเค
โอเคผมจะสร้างตรงนี้แล้วกันนะทุกคน ตรงนี้นะ แต่ผมก็สร้าง
ผมอาจจะ พากไม่ตรงกับในคลิปก็ขอโทษกันด้วยนะครับ
แล้วกัน
เพราะว่า
นะ
ผมเช็ค ไฟล์วิดีโอนะครับ เพราะว่า
ก่อนนะผมก็จำไม่ค่อยได้ว่าจะสร้างยังไง
มัน คลิปมันแตกเสียงมันแตก ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ก็ งงอ่ะ แบบ ผมก็เทสเสียงก่อนอัดนะครับ มันก็ไม่แตก แต่พอมาอัดปั๊บ แตกเฉย ก็ขอโทษกันด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าเจอผมพาก
ไม่เป็น
อาจจะไม่ตรงกับเสียง นะครับผม ก็ตอนนี้ผมวางบล็อกผิด มันเป็นคนที่ คลิกไวกว่าสมอง คือมือคลิกไวแต่สมองจะไปช้าหน่อย
นะ
ประมาณนั้นนะครับผม
ว้าว
แล้วตอนนี้ผมก็ได้ประตู DN แบบ ไม่สวย
สวยเลย
อาจจะ หลายๆคนอาจจะมองไม่สวย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ อยู่ที่
ตกแต่ง
คนเราว่ามุมมองเป็นยังไงนะครับผม
ผมว่าคลิปนี้อาจจะโห สั้น
ก็ตอนนี้ผมก็จะมาหาของตกแต่งนะครับผม
นี้
ก็อันแรกก็จะเป็นสแลบนะครับผม อันที่สองผมจะหาเป็นบันได แต่บันไดผมหาไม่เจอ ก็เลยต้องคราฟใหม่นะครับผม
คือ
บันไดที่ผมจะคราฟแล้วก็เป็นบันไดหินนะครับ เป็นหินปกติเลยแล้วกันนะครับผม เพราะว่าถ้าผมเป็นหินแบบ ที่เอาไปเขาเรียกว่า เอาไป
เดี๋ยวลองดูแล้วกัน
เข้าเตา เผานะครับ มันก็จะสวย แต่ ผมขี้เกียจ นะครับ พูดง่ายขี้เกียจนะครับ ก็เลยได้จะเป็นรูปลักษณ์ก็ประมาณ
ให้ลง นะครับ ผมว่า
ออกสวยๆนิดหน่อยสไตล์ผมนะครับ
มันต้อง กับ
แบบคนขี้เกียจนะครับผม <laughs> ก็ตอนนี้ผมก็จะขุดดินออกนะครับ
ลง
ก็ จะเป็นตกแต่งนะครับผม จะดูว่าจะอะไรเข้ากันไหมนะครับผม ก็ผมก็ไม่ได้สายตกแต่งมากอะไรขนาดนั้นนะครับผม ผมเป็นแค่ว่า
นี้
พ วก แบบ
ได้แหละแต่ว่า
เน้นใช้งานนะครับ บางทีก็เน้นสวย นะครับผม ตอนนี้ผมก็จะต่อเขาเรียกว่า ทำให้แบบเป็นแนวนอนนะครับผม แบบ
ก็
ก็มาเช็คดูว่าเอ้ย ด้านล่างเข้ากับด้านบนไหม ด้านบนเข้ากับด้านล่างไหมนะครับ บางครั้งนะ
ต้อง
ก็ตอนนี้ผมจะทำด้านบนเป็นแนวนอนนะครับ ก็ รอสักครู่แบบ จึ๊บ อึ๊บ ก็ เฮ้ย ไม่เข้า
แบบดั้งเดิมก็ดีนะ
ผมก็เอ้ย คุยกับตัวเองนะครับ ตอนนั้น เอ้ย ข่าวสวยละ
ไม่ได้
สวยละ สวยละ อย่าทำอะไรเยอะ เอ้ย แนวนอนก็ไม่เข้าไว้ประมาณนะครับผม ผมจะเน้นแบบด้านบนแนวตั้งนะครับ ด้านล่างแนวนอนนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมก็ได้วางเป็นแนวด้านบนแนวตั้งนะครับ ด้านล่างแนวนอน นะครับผม เป็นเสร็จเรียบร้อย นะครับ โอเค ผมก็ขุดพวกไม่ได้ใช้งานนะครับผม นี่เป็นไงทุกคน คิดว่าสวยไหม ผมก็ เอ้ย
ต้องผ่าน
พูดตัวเองนะครับ ในคลิปว่ามีสแลบ ก็ เอ้ย ก็มีอะไรให้ทำเยอะนี่หว่า มีสแลบ ผมก็เลยมาลองตกแต่งดู
นี่มีแบบมิติ
ตกแต่งตกแต่งมา
ใหม่ มาเงี้ย
ตกแต่งไป ตกแต่งมา สวย เฮ้ย ทำไมสวยจังเลย ผมก็เลยขุดดินรอบๆเลย
ดีกว่า
นะครับผม
แบบให้มันแบบ
ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ
สวยงามขึ้นมา
แล้วก็รอวางสแลบดูนะครับผม ที่เหลือจากฟาร์ม monster นะครับ ปึ๊บ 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 แล้วก็เหลือแค่ทางขึ้นนะตอนนี้ ทางขึ้นทางลง
เป็นไง
นะครับผม เป็นไง
มิติ
สวยเลย แต่เอ้ย
ก็ได้
ด้านบนมันโล่งๆแปลกๆ ก็ เอ้ย ไปทำด้านบนดีกว่า นะครับผม ถามว่า เอ้ย ทำไม ผม ไม่ทำอย่างนู้นอย่างนี้
เราต้อง
เซิร์ฟผมนะครับ ผมจะทำอะไรก็เรื่องของผมนะครับผม นะครับ เราไม่สามารถบังคับใครได้นะครับผม แบบ เอ้ย ทำไม ไม่ยอมทำแบบ
เดี๋ยวลองนะครับ
ให้มัน สวยๆกว่านี้
ลองต้องไปใส่
อะไรประมาณนี้ นะครับผม ก็เรื่องของกื้อนะครับผม ผมจะทำอะไรก็เรื่องกื้อ นะครับผม ก็ ตอนนี้ก็เสร็จ
อย่างนี้
เรียบร้อย แล้วก็ต้องมาเคลียร์พวกขยะอีก
ใครจะบอก
นะครับ
ไม่สวย
ขออนุญาตเคลียร์สักครู่
แล้วแต่คนนะ อยู่ที่กาทองแต่ละคน บางคนอาจจะ
โอเค ตอนนี้เราก็ได้เคลียร์ที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็เลยลองเดินออกมาที่ไกลๆดูนะครับ ว่า
เทพ
มันจะ
ยืดออก
ต้องเติมแต่งอะไรอีกไหม ก็ ดูเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีอะไรเติมแต่งนะครับผม ตอนนี้ผมก็จะเตรียมตัวเข้าประตู DN แล้วนะครับผม เพราะว่าจะได้รับ achievement นะครับ achievement นั่นก็ เป็นการเข้าประตู DN นะครับผม โอเค ตอนนี้ ผม กำลังคิดการ ตกแต่งนะครับ โคมเพื่อคล้ายๆหุ่นไล่กานะครับ ผมจะทำหุ่นไล่กา ติดนะครับ เอาให้ทุกคนดูดีกว่านะครับ ผมขออนุญาตตัดตอนคราฟดีกว่านะครับ ผมจะโง่ช่วงนี้นิดนึง โอเคนะครับผม แจะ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  อ๋อไม่เห็นกับตา ไงไม่เห็น โอเค ตอนนี้ผมก็ได้เขาเรียกว่าคราฟเรียบร้อยละ เป็นฟักทองนะครับ ที่มีไฟด้านในนะครับ ผมก็จะโชว์โง่ตรงนี้ไปนิดนึงนะครับผม ผมก็ เอ้ย ทำไมวางไม่ได้วะ เอ้ย วางสแลบดูหน่อย แล้วก็สแลบอีกอันหนึ่ง แล้วก็กด ตรงนี้ อ่ะ มันก็สามารถวาง เขาเรียกว่าอะไรอะ ข้างๆประตู DN ได้เลยนะครับผม ก็ผมดูไปดูมา มันเหมือนเด็กเกาะประตู DN เลยอ่ะ แบบเด็กเกาะนะครับ โอเค ผมก็จะไปคราฟอีกอันหนึ่งมานะครับ โอเค ขออนุญาตตัดนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ เขาเรียกว่า อีกอันมาแล้ว ผมก็ขออนุญาตจัดของสักครู่ ปึ๊บ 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 เรียบร้อย เรามาดูกัน มันเหมือนเด็กเกาะประตูดีเลย ผมสร้างอะไรไว้ตอนนั้นวะ โอ้โห จบแล้ว แล้วก็เข้าประตูดีกันเลย ปึ๊บ เราก็ได้ achievement นะครับ เข้าประตูดีเรียบร้อย มองซ้าย มองขวา ไม่มี แล้วก็ผมดีใจมากนะครับ ที่ได้เห็นของที่ผมต้องการอยู่ด้านล่างด้วย แล้วก็ถ้าผม มองไปข้างบนก็จะมีของอีกชิ้นหนึ่งที่ผมต้องการเหมือนกัน คือไฟนะครับผม ก็ตอนนี้ผมก็จะเคลียร์ทางนะครับผม นะครับ ก็
ลายอ่ะ
ผมมองสำรวจไปข้างด้านล่าง แบบรอบๆอะผมมองสำรวจรอบๆนะครับว่ามันมีแก๊สไหมถ้ามีแก๊สก็จะชิบหายนะครับผม นี่แหละปัญหา ก็ตอนนี้ผมก็ขุดไปก่อนนะครับ เพื่อให้ขยายพื้นที่นะครับ โอ้เรามาเกิดที่พื้นที่ไม่อำนวยการซะด้วยซ้ำ นะครับผม ผมก็ ขออนุญาต ตัดช่วงวางบล็อกเลยดีกว่านะครับมันน่าจะนานนะครับผม โอเคตอนนี้ผมก็ได้แบบมาเห็นหมูที่ใส่เกราะ ทองนะครับแล้วก็ถ้า มองไปสักแป๊บหนึ่งก็จะเจอลูกมันผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรผมก็ งงงงงอยๆนะครับผม ผมจะกลายเป็นเด็กเออเออนะครับช่วงนี้เพราะว่าผมก็ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรผมก็เล่นแต่เวอร์ชันเก่าๆอะดิปัญหา เล่นแต่แบบเวอร์ชันที่ไม่มี อะไรไม่รู้ไม่มีเกาะทองที แบบ เข้าประตูทีเอ็นปั๊บ เจอแต่ พิกลิน หรือว่าหมูซอมบี้นะครับผม ผมแม่งโอ้โหสั่นหัวเลยเข้ามารอบนี้เจอ ตัว แม่งใส่ชุดเกราะนะครับ โอเคก็คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายสุดหล่อและสุดสวย